สวัสดีค่ะพี่น้องพบพ้อกันในช่องไนท์channel นะจ้ามื้อนี้ พาพี่น้องมาหมกไข่มดแดงห่อหมกไข่มดแดงจะห่อแบบคนไทยจะห่อคนสุโขทัยนี่จ้ะ วัตถุดิบก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ก็จะมี ผักกะหล่ำ ไก่กับขัน <laughs> ผักกะหล่ำหั่นแล้วโหระพา อันนี้ก็คือใบยอใบรองตูดใบตองนะจ้า แล้วก็จะมีไข่ไก่ ไข่ไก่สองฟอง วัตถุดิบที่เอ่อนี่ก็ วัตถุดิบของเราที่ว่าอาอันนั้นนะก็คือไข่มดแดงนะจ้าไข่มดแดง แล้วก็จะมีเครื่องผสมกับมี เครื่องปรุงทั่วไปอาจารย์น้ำตาลน้ำปลาชูรสรสดีเนาะค่ะก็สิใส่ แป้งข้าวเจ้า กะทิกะทิยี่ห้อใดก็ได้แล้วจ้ะเขาเป็น มีร้านค้าขายยี่ห้อหยังก็ซื้ออันนั้นมาเลยจ้ะ โอ้ยโต้งเอ้ยคันดีแท้เด้ มา ลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า พริกแกงเขาก็สิใส่เป็นพริกแกงสำเร็จเด้อ ไม่นั่น พริกแกงก็สิใส่เป็นพริกแกงสำเร็จเพราะว่าไม่มีเวลาตำ นี่ก็ไปแย่ไข่มดแดงมา ก็ใส่พอประมาณ เด็กน้อยบ่กินเผ็ด เดี๋ยวสิปรับกล้องลงก่อน พริกแกง แป้งข้าวเจ้านี่ก็ ก็เอา ก็เอาบ่ใส่หลายมันสิแข็ง ใส่กะทินี่ อ่ะผงชูรส ครับ ไม่ไม่ก็เลิกเรียน พอดีเขาก็จะใส่ช้อนหนึ่งนะจ๊ะ น้ำตาลน้ำตาลทรายเป็นสองช้อน น้ำปลา เดี๋ยวจังซิมเบิ่งมันบ่พอดีก็จังปรุงเพิ่มนะจ๊ะแต่มันสิเค็ม ไม้มาเอาไม้มา ไปออกไปออกไป ออกไปไม่ต้องมาใกล้ ก็จะเป็นไข่ไก่ กะทิสะดวกเอายี่ห้อหยังก็เอาเด้อจ้ะพี่น้อง ได้เป็นกะทิคั้นเองก็ได้เด้อจ้า เครื่องผสมให้เข้ากัน คนส่วนผสมให้เข้ากัน คนส่วนผสมให้เข้ากันแล้ว ชิมเบิ่งรสชาติจ้ะ อ่าแซ่บแล้วครับ เอาผักที่เตรียมไว้ลง มันมีกะหล่ำหั่นฝอยด้วยค่ะ กะหล่ำที่หั่นแล้วก็กับโหระพา เอาลงไปเลยเพราะว่าเขาปรุงเครื่องไว้แล้วนะจ้า น้องไนก็เลิกเรียนแล้วจ้า เพิ่งเลิกมา เดี๋ยว ไปอาบน้ำก่อนเลย ครับ อย่าลืมเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไนท์channel เนี่ยเด้อจ้า เสร็จแล้วค่ะ นี่ไข่มดแดงจ้ะ เอาลงไปเลยค่ะ คนเล่ให้เข้ากันค่ะพี่น้อง คนให้เข้ากัน แต่รสชาตินะชิมไปแล้วเด้อจ้ะ แล้วก็เอาปรุงรสตามใจชอบเลยเด้อจ้ะ ผสมเสร็จแล้วนะจ้ะผสมเสร็จแล้วก็ประมาณนี้เนาะ เริ่มห่อกันเลยค่ะ พามาห่อ ห่อให้เบิ่งจากอันสองอันแล้วก็ห่อตามปกติที่ห่อหมกปูหมกปลานั่นแหละจ้า ห่อจังได้กับใครถนัดแบบใดก็ห่อไปเลยค่ะ หมักน้อยหมักใหญ่ก็เฮ็ดเอาเอง นี่ใบตองก็น้อยโพดมัน ใบตองกับมื้อนี้แดดบ่ค่อยนั่นแต่ว่าฮ้อนอบอ้าวแต่ก็ลนไฟแล้วคือยังแตก เดี๋ยวจังมาเบิ่งตอนหนึ่งสุกนะจ้า จุดไฟกันนะตั้งแก๊สก่อน ได้จากหก หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดห่อจ้ะพอดีว่าได้ใส่บาตรพร้อม ปิดฝาไว้กระทามาเบิ่งตอนมันสุกนะจ้ะสิซิมให้เบิ่ง มาเบิ่งหน้าตา เดี๋ยวรอก่อนนะจ้ารอมันสุกนะจ้ะ น้องไนก็เลิกเรียนละค่ะ
สวัสดีครับ
หน้าไม่ยิ้มเลยเนาะ มาลองชิมเลยแต่พี่น้องซุกเลยได้เนี่ย ได้ละ น้องไนบอกซ่อนมา อันนี้คือเป็นของโปรดเพิ่นเพิ่นหมักห่อหมก เดี๋ยวเดี๋ยวแกะหน้าตาออกมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่งกันด้วยจ้า เดี๋ยวขอปั๊บก่อน นี่ นี่ค่ะ หน้าตา ห่อหมกไข่มดแดง หอมลืมเลยพี่น้องเลยจะแบบนี้แหละ ชิมแบบ เดี๋ยวดูเลย พี่น้องเห็นแหละอ่ะชิมน้องไนก็ไปนั่งไกลโพดแล้วสิชิมให้พี่น้องเห็นละบัดนี้ มันอยู่ตรงนี้สิ เออ เอามา อ่ะบอกรสชาติบอก อรรถรส
อร่อย
จะใส่ผักกับไข่มดแดง ลองชิม อืม แซ่บ มันจะได้อะไรนั่นแหละค่ะตามที่เขาปรุงนั่นแหละ รสชาติทำแล้วก็จะแตกในปากปุ๊บปักปุ๊บปักอะค่ะพี่น้อง ลองเห็ดกินมือนะค่ะ กินนี่กะ พาพี่น้องเขาคั่วเห็ดห่อหมกไข่มดแดง ฝากคลิปฝากช่องน้ำเลยนะจ้าฝากเป็นกำลังใจให้ช่องไนท์channel เลยด้วยพี่น้อง เดี๋ยวกินอีกคำก่อน หอมใบโหระพา ใบยอ ฝากคลิปฝากช่อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเลยนะพี่น้องก็เป็นวิธีบ้านๆชีวิตบ้านๆหาอยากหากินรับจ้างอย่างนี้บ้านแบบหากินตามฤดูกาลไป คลิปนี้กับศิลาพี่และน้องเลยนะจ้า ฝากไปเพียงเท่านี้แล้วค่ะพ้อกันคลิปหน้าด้วยจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ